กัณฑ์ที่ 18 คัมภีร์อาทิกรรมภิกขุวิภังค์ว่าด้วยเรื่องตัวอย่างอีก 43 เรื่อง เตนะโขปนะสมเยนะ อัญญตโรภิกขุนาคิยาเมถุนังธัมมังปฏิเสวิ ตัสสะกุกุจจังอโหสิ เป อาปัตติงตวังภิกขุอปันโน ปาราชินันติ เตนะโขปนะสมเยนะ อัญญตโรภิกขุยักขินิยาเมถุนังธัมมังปฏิเสวีติ ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งซ่องเสพเมถุนธรรมกับนางนาค มีภิกษุอีกรูปหนึ่งซ่องเสพเมถุนธรรมกับนางยักษ์ อีกรูปหนึ่งซ่องเสพกับนางเปรต อีกรูปหนึ่งซ่องเสพกับบัณเฑาะภิกษุทั้งสี่รูปนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกทั้งนั้น คราวหนึ่งมีภิกษุอีกรูปหนึ่งมีร่างกายอินทรีย์เสียไปแล้วภิกษุนั้นคิดว่าเราไม่รู้สึกสุขทุกข์อันใดเราจักไม่ต้องอาบัติคิดดังนี้แล้วก็ซ่องเสพเมถุนธรรมภายหลังเกิดความสงสัยว่าตนจักต้องปาราชิกหรือไม่จึงได้แจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายโคสบุรุษนั้นจะรู้สึกสุขทุกข์หรือไม่ก็ตามก็ต้องปาราชิกดังนี้ มีภิกษุอีกรูปหนึ่งคิดจะซ่องเสพเมถุนธรรมกับหญิงคนหนึ่งแต่พอถูกต้องเท่านั้นก็เกิดความเสียใจแล้วนำความไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุนั้นไม่ต้องปาราชิกต้องแต่ทุกกฎเท่านั้นมีภิกษุรูปหนึ่งไปนอนหลับกลางวันอยู่ที่ป่าชาติยาวันอันมีที่ใกล้กันกับภัททิยนครเมื่อมีลมพัดถูกต้องร่างกายก็มีอวัยวะลับชูชันขึ้นมีหญิงคนหนึ่งไปพบเข้าจึงนั่งค่อมอวัยวะลับของภิกษุนั้นทำพอความประสงค์แล้วก็หลีกไปเมื่อภิกษุนั้นตื่นขึ้นก็ได้เห็นรอยเปรอะเปื้อนจึงนำความไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายองค์กำเนิดย่อมเป็นขึ้นด้วยอาการห้าคือด้วยราคะหนึ่งด้วยวัจจะหนึ่งด้วยปัสสาวะหนึ่งด้วยลมหนึ่งด้วยถูกบุ้งหนึ่งแต่องค์กำเนิดของภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ย่อมไม่เป็นขึ้นด้วยราคะเป็นอันขาดภิกษุนั้นไม่ต้องอาบัติดังนี้ มีภิกษุรูปหนึ่งไปนอนหลับในเวลากลางวันอยู่ที่ป่าอันธวันใกล้กรุงสาวัตถีมีหญิงเลี้ยงโคคนหนึ่งไปพบเข้าจึงนั่งค่อมของลับของภิกษุนั้นภิกษุนั้นรู้สึกขึ้นก็ยินดีทั้งสี่ขณะคือขณะกำลังเข้าไปขณะเข้าไปแล้วขณะหยุดอยู่ขณะชักออกแล้วเกิดความสงสัยจึงนำความไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุนั้นเป็นปาราชิกภิกษุอีกรูปหนึ่งไปนอนหลับอยู่ที่ป่าอันธวันนั้นเหมือนกันมีหญิงเลี้ยงแพะคนหนึ่งไปพบเข้าแล้วได้นั่งค่อมของลับของภิกษุนั้นอีกรูปหนึ่งหญิงหาฟืนนั่งค่อมของลับอีกรูปหนึ่งหญิงหาบขี้โคไปลอบซ่องเสพในเวลาหลับภิกษุทั้งสามรูปนั้นยินดีทั้งสี่ขณะเหมือนกันสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดสินว่าต้องอาบัติปาราชิกเหมือนกัน มีภิกษุอีกรูปหนึ่งไปนอนหลับในเวลากลางวันอยู่ที่ป่ามหาวันใกล้เมืองเวสาลี มีหญิงคนหนึ่งไปพบเข้าแล้วได้ลอบซ่องเสพ เมื่อเสร็จแล้วได้ลุกไปยืนหัวเราะอยู่ในที่ไกล ภิกษุนั้นตื่นขึ้นจึงได้ถามหญิงนั้นว่า เจ้าหรือมาทำอย่างนี้ หญิงนั้นก็ตอบว่าจ้ะแล้วภิกษุนั้นก็นำความไปกราบทูลแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสถามว่าในขณะนั้นเธอรู้สึกหรือไม่ ภิกษุนั้นกราบทูลว่าไม่รู้สึกพระเจ้าค่ะ จึงตรัสว่าผู้ไม่รู้สึกไม่ต้องอาบัติมีภิกษุรูปหนึ่งไปนอนหลับในเวลากลางวันพิงต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ในป่ามหาวัน อันมีที่ใกล้กันกับเมืองเวสาลี มีหญิงคนหนึ่งไปพบเข้าแล้วได้นั่งค่อมของรับภิกษุนั้น ภิกษุนั้นได้รีบลุกขึ้นโดยเร็ว อีกรูปหนึ่งได้รีบปัดหญิงนั้นออกโดยเร็ว ภิกษุทั้งสองรูปนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดสินว่าไม่เป็นอาบัติ มีภิกษุรูปหนึ่งนอนหลับเปิดประตูไว้ในเวลากลางวันอยู่ที่กูตาคารศาลาที่ป่ามหาวันใกล้เมืองเวสาลี มีลมพัดต้องอวัยวะน้อยใหญ่เย็นสบายในเวลานั้น มีหญิงหลายคนด้วยกันพากันถือเอาของหอมและดอกไม้ไปในที่นั้น ได้ลอบซ่องเสพภิกษุนั้นแล้วพากันหนีไป ภิกษุนั้นตื่นขึ้นแล้ว ได้นำความไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ทรงแสดงเหตุ5ประการ ที่ให้องค์กำเนิดเป็นขึ้นดังที่แสดงมาแล้วนั้น แล้วตรัสว่าภิกษุจะนอนเวลากลางวันได้ต้องปิดประตูให้ดีเสียก่อนดังนี้ มีภิกษุชาวเมืองพารุกัจฉกะรูปหนึ่งฝันว่าได้ซ่องเสพกับภรรยาเก่าเมื่อตื่นขึ้นแล้วก็คิดว่าถ้าเราขาดจากสมณะแล้วเราก็จักสึก คิดดังนี้แล้วก็ออกเดินทางไปสู่เมืองพารุกัจฉกะ ได้พบพระอุบาลีในระหว่างทางจึงได้แจ้งเรื่องนั้นให้ทราบพระอุบาลีเถระเจ้าบอกว่าไม่ต้องอาบัติด้วยความฝัน มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อว่านางสุปัปภาในราชคฤห์ธานี ซึ่งเป็นผู้กำลังเกิดความเลื่อมใสใหม่ๆ นางสุปัชชานั้นเห็นว่าหญิงใดให้ทานเมถุนธรรมหญิงนั้นชื่อว่าได้ให้ทานอันเลิศ เวลานางสุปัปภาได้พบภิกษุรูปหนึ่งจึงชักชวนในทางอสัทธรรมประเวณี เมื่อภิกษุนั้นตอบว่าไม่สมควรนางจึงบอกแก่ภิกษุนั้นว่าท่านจงกระทบระหว่างขาจึงจักไม่ต้องอาบัติภิกษุนั้นก็ได้ทำตามถ้อยคำของนางสุปัปภาแล้วเกิดความสงสัยว่าตนมิต้องอาบัติปาราชิกแล้วหรือจึงนำความไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่าไม่ต้องอาบัติปาราชิกต้องแต่อาบัติสังฆาทิเศษเท่านั้น อุบาสิกาอีกคนหนึ่งขอให้ภิกษุรูปหนึ่งซ่องเสพสะดือของตนด้วยเข้าใจว่าเป็นการให้ทานอันล้ำเลิศอีกคนหนึ่งเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันจึงให้ภิกษุอีกรูปหนึ่งซ่องเสพเกลียวท้องของตนอีกคนหนึ่งซ่องเสพรักแร้อีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่คออีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่ช่องหูอีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่เกลียวผมอีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่นิ้วมืออีกคนหนึ่งพยายามด้วยมือของตนโดยเห็นว่าภิกษุจะไม่ต้องอาบัติภิกษุเหล่านั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษทั้งนั้นมีอุบาสิกาอีกคนหนึ่งชื่อว่านางศรัทธาอยู่ที่กรุงสาวัตถีได้คิดอย่างเดียวกันแล้วให้ภิกษุรูปหนึ่งซ่องเสพที่ระหว่างขาของตนอีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพสะดืออีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่เกลียวท้องอีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่รักแร้อีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่คออีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่หูอีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่เกลียวผมอีกคนหนึ่งให้ซ่องเสพที่ระหว่างนิ้วมืออีกคนหนึ่งพยายามด้วยมือภิกษุเหล่านั้นสมเด็จพระเพชยพุทธเจ้าทรงตัดสินว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษทั้งนั้น พวกกุมารลิชวีในเมืองเวสาลีได้ข่มขืนให้ภิกษุกับภิกษุณีซ่องเสพเมถุนกัน อีกพวกหนึ่งข่มขืนภิกษุให้ซ่องเสพกับนางสิกขมานา อีกพวกหนึ่งข่มขืนให้ภิกษุซ่องเสพกับสามเณรี อีกพวกหนึ่งข่มขืนภิกษุให้ซ่องเสพกับหญิงแพทยา อีกพวกหนึ่งข่มขืนให้ภิกษุซ่องเสพกับบัณฑะอีกพวกหนึ่งข่มขืนให้ภิกษุซ่องเสพกับหญิงคฤหัสถ์อีกพวกหนึ่งข่มขืนให้ภิกษุซ่องเสพกันเอง ภิกษุเหล่านั้นถูกตัดสินตามความยินดีและไม่ยินดี ถ้ารูปใดยินดีก็ถูกตัดสินให้เป็นปาราชิก รูปใดไม่ยินดีก็ถูกตัดสินว่าไม่เป็นอาบัติอันใด มีภิกษุผู้บวชในเวลาแก่รูปหนึ่ง ได้ไปเยี่ยมภรรยาเก่าของตน ภรรยาได้จับอ้อนวอนให้สึกภิกษุนั้นก็ดิ้นรน ได้รีบถอยหลังเพื่อจะเดินออกจากเรือน แต่ได้ล้มหงายลงในที่นั้น ภรรยาเก่าได้ขึ้นค่อมชำเรา ภิกษุนั้นจึงนำความไปกราบทูลแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงตรัสถามว่าเธอยินดีหรือไม่ ภิกษุนั้นกราบทูลว่าไม่ยินดี จึงทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติ คราวหนึ่งมีภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีลูกเนื้อตัวหนึ่ง มาดื่มกินน้ำปัสสาวะในที่ถ่ายปัสสาวะของภิกษุนั้น ลูกเนื้อตัวนั้นได้อมองค์กำเนิดของภิกษุนั้น ภิกษุนั้นก็เกิดความยินดี แล้วภิกษุนั้นก็เกิดความสงสัยว่า ตนจักต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่ จึงได้นำความไปกราบทูลแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงตัดสินว่าภิกษุนั้นต้องอาบัติปาราชิก จบปฐมปาราชิกตามวาระพระบาลีเพียงเท่านี้ ต่อนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ปฐมสมันตปาสาธิกาว่านางนาฏหรือนางกินรีเป็นต้นเป็นวัตถุแห่งปาราชิกทั้งนั้น ในเรื่องที่กล่าวถึงนางยักษินีนั้นมีคำอธิบายว่าถึงแม้ว่าเทวดาทั้งปวงก็จัดเข้าในนางยักษินีทั้งนั้น ในเรื่องนางเปรตนั้นได้แก่นางเวมานิกเปรตคือนางเปรตอื่นๆภิกษุไม่อาจเกี่ยวข้องได้ ส่วนนางเวมานิกเปรตนั้นได้เสวยทิพยสมบัติในเดือนข้างขึ้นเหมือนกับเทวดาส่วนในเวลาข้างแรมนั้นได้กลายเป็นเปรต นางเปรตหรือนางยักษ์ดังที่ว่ามานี้เป็นวัตถุแห่งปาราชิกทั้งนั้น คำว่ามีอินทรีย์อันเสียแล้วนั้นได้แก่ มีกายประสาทเสียไปไม่รู้สึกสุขทุกข์อันใด ภิกษุใดคิดว่าจักซ่องเสพเมถุนธรรมแล้วจับต้อง จักซ่องเสพเมถุนธรรมแล้วจับต้องมาตุคาม แต่เกิดความเบื่อหน่ายขึ้น แล้วสลัดออกโดยยังไม่ทันซ่องเสพ ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ เพราะการจับด้วยมือเป็นต้น ซึ่งเป็นประโยคต้นแห่งเมถุนนั้น ยังไม่ถึงที่สุดตราบใด ก็ยังตั้งอยู่ในเขตทุกกฎตราบนั้น ต่อเมื่อถึงที่สุดแล้วจึงจักเป็นปาราชิก ทุกกฎเป็นของรองปฐมปาราชิก ถุลลัจจัยเป็นของรองปาราชิกอีก3ข้อ ส่วนภิกษุนี้ควรทราบว่าเบื่อหน่ายในเมถุนธรรม แต่ยินดีในการจับต้องร่างกาย เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นสังฆาทิเศษ ป่าชาติยาวันนั้นเป็นป่าที่เต็มไปด้วยพุ่มดอกไม้ มีอยู่ในที่ใกล้ภัททิยนคร ภิกษุนั้นได้ไปนอนหลับสนิทอยู่ในป่านั้น ภิกษุที่รีบลุกขึ้นนั้นคือ ภิกษุนั้นรีบลุกขึ้นเหมือนถูกอสรพิษกัด และถูกไฟไหม้ฉะนั้น ภิกษุที่รีบผลักหญิงออกไปนั้นเป็นภิกษุที่เจริญวิปัสสนาแก่กล้า ข้อที่กล่าวถึงเรื่องให้ภิกษุปิดประตูในเวลานอนกลางวันนั้นมีคำอธิบายตามอรรถกถาโดยพิสดารแต่ได้ใจความว่าต้องปิดประตูให้ดีอย่าให้คนข้างนอกเปิดเข้ามาได้ด้วยการใส่ลิ่มใส่กรเสียจึงจะเป็นการดีถ้าประตูนั้นมีผู้เข้าออกหลายคนด้วยกันเวลาภิกษุจะนอนกลางวันก็ให้สั่งภิกษุหรือสามเณรไว้ให้ดูแลถ้าจะนอนในห้องต้องให้ปิดประตูห้องหรือประตูมุกเสียถ้าจะนอนที่เรือนมีฝากั้นแถวเดียวมีประตูทั้งสองข้างก็ให้เปิดทั้งสองข้างถ้าจะนอนที่ปราสาทสามชั้นก็ให้ดูแลประตูเหมือนกัน ถ้ามีภิกษุหลายรูปด้วยกันกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้ามาพักกลางวันอยู่ที่ปราสาทหลังนั้นก็ควรสั่งพระสังฆเถระไว้ให้ดูแลประตูหรือควรผูกใจไว้ว่าการดูแลประตูเป็นหน้าที่ของพระสังฆเถระแล้วจึงเข้าไปนอนถ้าไม่มีพระสังฆเถระก็ให้สั่งผู้อื่นไว้หรือให้ผูกใจว่าการดูแลประตูเป็นหน้าที่ของผู้เข้ามาภายหลังเมื่อไม่สั่งผู้อื่นไว้หรือไม่ผูกใจไว้แล้วเข้าไปนอนภายในห้องหรือภายนอกที่ไม่ได้ปิดประตูต้องอาบัติทั้งนั้นในเวลาจะนอนในห้องหรือนอกห้องควรผูกใจไว้ว่าการดูแลประตูเป็นหน้าที่ของคนรักษาประตูที่ประตูใหญ่ดังนี้แล้วจึงนอนแม้ผู้จะนอนในที่ตากอากาศในที่ต่างๆมีโลหะประสาทเป็นต้นก็ควรปิดประตูเหมือนกันอันนี้เป็นเนื้อความย่อในเรื่องนี้การนอนกลางวันต้องปิดประตูนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้สำหรับที่มีประตูเท่านั้นเพราะฉะนั้นภิกษุจะนอนในที่ใดที่หนึ่งซึ่งมีประตูไม่ว่าในที่แจ้งหรือโคนต้นไม้หรือปรำต้องปิดประตูทั้งนั้นถ้าที่นั้นเป็นบริเวณใหญ่มีผู้คนไปมามากถึงแม้ว่าปิดประตูแล้วก็ไม่เป็นอันปิดก็ไม่ต้องปิดส่วนภิกษุผู้จะนอนในเวลากลางคืนนั้นจะเปิดประตูไว้จนกระทั่งอรุณขึ้นก็ได้ไม่ต้องอาบัติแต่เมื่ออรุณขึ้นแล้วภิกษุนั้นตื่นแล้วกลับไปนอนอีกจึงต้องอาบัติ ภิกษุใดคิดว่าเราจะลุกขึ้นในเวลาอรุณขึ้นแล้วนอนไม่ปิดประตูแล้วลุกขึ้นตามเวลาที่กำหนดไว้ภิกษุนั้นต้องอาบัติที่ต้องอาบัตินั้นเพราะไม่เอื้อเฟื้อต่อพระพุทธบัญญัติภิกษุรูปใดเหน็ดเหนื่อยร่างกายด้วยการเจริญธรรมในเวลากลางคืนมากหรือด้วยการเดินทางไกลในเวลานอนกลางวันได้นั่งหลับกับเตียงภิกษุนั้นไม่ต้องอาบัติแต่เท้าของภิกษุนั้นต้องไม่ยกขึ้นพ้นพื้นแต่ถ้าเท้ายกขึ้นพ้นพื้นก็ต้องอาบัติภิกษุที่นั่งหลับไม่ต้องอาบัติภิกษุใดไปเดินจงกรมด้วยคิดว่าจะแก้ง่วงแต่ได้ล้มลงหลับแล้วรีบลุกขึ้นภิกษุนั้นก็ไม่ต้องอาบัติภิกษุใดล้มลงหลับแล้วไม่ลุกขึ้นภิกษุนั้นจึงต้องอาบัติมีคำถามว่าใครพ้นจากอาบัติใครไม่พ้นจากอาบัติมีคำแก้ว่าในคัมภีร์มหาปัญจลี ว่าไว้ว่าภิกษุที่นอนคูขาข้างเดียวต้องอาบัติภิกษุที่ยกเท้าขึ้นพ้นพื้นแล้วหลับไปในเวลากลางวันถึงแม้ว่าจะถูกยักษ์จับหรือสลบไปก็ไม่พ้นอาบัติในอรรถกถากุรุนทีว่าภิกษุที่ถูกมัดให้นอนพ้นจากอาบัติส่วนในมหาอรรถกถากล่าวว่าภิกษุใดเวลาเดินจงกรมไปได้เป็นลม ได้เป็นลมล้มหลับไปภิกษุนั้นไม่เป็นอาบัติแต่อาจารย์ทั้งหลายไม่ได้ว่าไว้เพราะฉะนั้นพระมหาปทุมเถระเจ้าจึงกล่าวว่าภิกษุนั้นต้องอาบัติภิกษุสองรูปคือรูปที่ยักษ์จับและรูปที่ถูกมัดให้นอนย่อมพ้นจากอาบัติสิ้นเนื้อความในอรรถกถาที่ควรยกขึ้นเทศนาเพียงเท่านี้ส่วนเนื้อความในฎีกาและในอรรถาธิบายไม่มีคำใดที่ควรยกขึ้นแสดงจึงเป็นอันว่าจบพระธรรมเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้